สวัสดีครับ นานาตกปลาทุกท่าน เจอกันอีกแล้วนะครับกับน้าโอ๊ครับผมเปิดฤดูกาลใหม่ครับ ปีหกสี่ครับผมเพิ่งได้ออกหมายครับเป็นแรก มาเทสเหยื่อตัวใหม่ครับ เหยื่อตัวใหม่จากค่ายน้าโอ๊ครับ รุ่นหนูพุกครับผม ใครที่เป็น เอฟ ซี หนูพุกไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ลุยดีแน่นอนวัดติดง่ายครับผม วันนี้เปิดคลิปมาด้วย ไอ้ยักษ์ครับผม น่าจะมี โลหกโลเจ็ดไม่น่าจะขาดครับ ใหญ่ยาวมากครับ อ้วนตุ๊บเลยครับ เต็มคอครับผม หนูพุกครับ สีเขียว ข้างในครับผม ฝากไว้ด้วยครับ เหยื่อยางน้าโอครับผม ชมคลิปต่อไปครับผม วันนี้น่าจะมีหมานครับผม ปลาแตกวัด กันแล้วครับ กันแล้วครับ ใส่ง่ายครับผม ยำ ยำสองที่ครับยังอยู่ เจอใส่ง่ายเลยครับ ประเดิม เปิดฤดูกาลได้สวยงามครับผม ช่อนใหญ่ครับ น่าจะมีโลหกโลเจ็ดได้ครับ ยาวมาก ยาวแล้วก็อ้วนครับ เทสหนูพุกครับวันนี้ สุดซอยครับผม หนูพุกครับ หนูพุกตัวใหม่ครับผม อยู่ระหว่างเทสครับ ติดกล่องไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม หมายคลองธรรมชาติครับ ฝากไปด้วยครับผมเหยื่อยางน้าโอครับ